คา Cartalk ใช่ไหม
Car talk สบายเอ้า
เอ้า
What a surprise มันมีเสื้อมึง มึงเอามาหยุมหยุมมามาตั้งหยุม
จริงเหรอ มันก็ได้อยู่นะมึง มันก็
เนี่ยเห็นไหม
อ๋ออย่างนี้วะ
มึง look at the road on
อ่า look at the road
in Thailand ไม่สามารถที่จะประมาทได้ มึงปลดไอ้ belt ก่อนแป๊บนึงแล้วก็เอื้อมอยากได้อะไรหยิบอ่ะ
ไม่ได้หยิบออก
แป๊บนึง
อ๋อ
ก็ได้ที่มันสามารถที่จะตัด <laughs> เสื้อสิจะเละไหม
นี่เหรอ
เออ
แล้วกูทำยังไง
มึงก็เอาเสื้อขยุมขยุมวางก่อน
อย่างนี้เหรอ
เออ อะไรอย่างนั้นน่ะ
ร้อนล่ะ กูร้อนแล้วเหรอฟ้างกูหัน
ผ้ามันนั่นหรอ
ก็ห้องติ่งก็ได้นะ เออ ไม่
บ่ได้เด้อค่ะ
ก็บ่ได้เด้อค่ะ มันก็มีอยู่
คุณพี่มาจอดอย่างนี้เหรอคะคุณพี่คะ
เออ
โอ้ว้าย accident
ขับตามมอไซค์ปะมีมอไซค์ด่าเมื่อกี้แล้วมอไซค์หายไปไหนแล้ว
นั่นไงข้างหน้าเสื้อสีแดงๆข้างหน้านะกระทันหัน กูก็ไม่ได้นั้น ไม่ได้ฟัง เออไม่ได้ดู
มันเลี้ยวผิดที่
อ๋อแล้วก็หยุด
มันจะเลี้ยว เออ
อุ้ยถ้าเกิดว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นเรา รอยข่วนนิดหน่อยนะ <laughs>
เออ
เลี้ยวตรงเลี้ยว
เรียกตรงนี้ละเอื้อย อันเอื้อยซอยซอยก๋วยเตี๋ยวใหญ่ใหญ่น้อยนะเอื้อย
<laughs> โอ้ย
อืม กูจะพูดตรง
ซอยไหนวะซอยไหนวะ
ลงไปอีก เลยไฟแดงไปอีกเออ
ซอยไปแดงเออโอเค
ไฟแดงตรงไปอีก
โอเค
อืม
ดูดิ
หากินกับมินกับเซนพ่อกูชอบเรียกอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อีนั่นนะเสียวอีเนี่ยเสียว
อ๋อ อีไม่เร็วไม่เสี่ยง เลี่ยงดู
เรียกอุบัติเหตุ
เออ
อุ้ยเขา
มึงจอดเถอะ
อุ้ยเราดูเป็นคนดีจังเลยอ่ะเชิญค่ะ
อืม โอโซเซโยเน
โอเซโอเซ จะมาเปิดอยู่เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ร้านหมูร้านนั้นอ่ะเซมาอึนดงชิกตังอยู่เซ็นทรัลเวิลด์
เซมาอึนเอาเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่างงี้มึงจำซอยได้ใช่ไหม
แล้วก็ บอ
น่าจะซอยแรกมั้งเลยร้านกาแฟ
ทีคอฟฟี่เนี่ยมาลุ้นกันค่ะว่าจะ
มีที่จอดปะตรงนี้ได้ไหมหน้าบ้านเขาไหม
ไปได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บนึงคุณพี่แป๊บนึงนะคะ
คุณพี่เพิ่งฟังนะคะช้ำกันมันโย
คุณพี่อย่าเพิ่ง เขานำมากดดันกู
คุณพี่ไปเลยค่ะ ไปเลยคุณพี่
เนี่ยทีอย่างเงี้ยไม่มาดูกูวิลา
อ๋อเปิดแล้ว
โอเค
ว่างนะ
คือใคร แต่ว่ามันจะให้เอารอขนมเข้าไปเป่าอยู่เหรอ
เอาจะเป่าจริงเหรอคุณนึกว่าเอาไปนั่งกินเฉยๆก็ได้
ไม่เป่าไม่เป่า เออไปนั่งแล้วก็แบบวิดีโอถ่ายกิฟต์ใจเย็นชูนะคะ
อ๋อต้อง Happy Birthday ยังไงเหรอ
ตัวหายกิฟหายกิฟ
ต้องถ่ายคลิปตอนลืมเหรออะไรไง
ลืมกด 생일 축하합니다 생일 축하합니다
ซาลาฮานึนอูลีโจนี
사랑하 는 จาน ซอยองโฮ
ซาลาฮานึนซอยองโฮ
ซอยองโฮ
เซงีชูคาฮัมนีดาอีกิฟไม่รับสาย
생일 축 하합 니 다 คุณแม่ทำไมไม่รับสายคะ
อีกิฟไม่รับสายค่ะอยากกิน
อร่อยอ่ะ
อีกิฟไม่รับโทรศัพท์พวกกู Happy Birthday จอนนี่แล้วนะ
เรียบร้อยแล้วนะกิฟ
เรียบร้อยแล้วนะ
แซ่บแล้วนะ
โอ๊ยทำงานอยู่เหรอทำงานอยู่เหรอกำลังจะ Happy Birthday จอนนี
เอ อไม่ มัน่ไม่เห็นกูมึงขยับไปสิ
อ่ะ จะให้ดูกล้องเนี่ย
ให้ดูกล้องก่อน
ถ่ายถ่ายกล้อง
แขกรับเชิญของเรานะคะ ไม่มี
ไม่มีเทียนเทียนทิพย์มึงเข้าใจไหม
เออ
ต้อง
อะไรวะกูต้องไปทำยังไงวะ
ต้อง
เฮ้ย อะไรวะ
ต้องอย่างนี้เหรอมึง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 เราต้องอย่างนี้เหรออ่าให้
ชื่อเดี๋ยวกูล็อกโลกล็อกโลก
มึงเราเลิกอีฟังอีฟังเราเลิกก่อนสิ่งนี้จุกขาห้ามดาวเขามาตกรถมึงสองสาวตายสองสาวตายในวันเกิดจอนนี่
เออ ไม่ได้ มันเกิดตอนนี้เป็นวันที่ดี ถ้ากูตายให้ประกาศวันพรุ่งนี้ ห้ามประกาศวันนี้ 생일 축하
จุกขา
합니다
เซงีจุกขา
생일 축하 합니다 ซอยองโฮ
ส
사 랑하 는
ลังฮาเน ซอยางอ
ซอยองโฮซอยองโฮ 생일 축
เซ งีจุกขา
합니 다
ฮัมนิดา
พอใจยัง
Who is Johnny? I don't know.
Your friend's husband
อ๋อเพิ่งกลับจากโอซาก้าตอนนี้อืมตอนนี้อยู่
เพิ่งกลับจากโอซาก้านี่ค่ะ
แขกรับเชิญค่ะไม่เห็นอีกิฟวะ
มึงต้องไปแตะตรงนั้นวะ
อ๋อ
วิคนโง่
อ๋อพี่แจงอยู่นั่นไหมฝากสวัสดีพี่แจงหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะอะไรนะคะโอ้ยขอ
นะ สัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะ สัญญาณไม่ค่อยดีใจทำงานนะคะ สู้ๆนะคะอย่างวะ
แค่นี้แหละ
ไปค่ะ เอาพอก่อน ปิดก่อน
อ๋อ
เราต้องเอามา